สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพา มาหล่อพระ ศากยมุนีศรีมงคลนะคะ เราก็เลยพาขึ้นมา กราบ สรีระสังขาร พระมงคลสิทธิคุณหรือหลวงพ่อลำไยนะคะที่มณฑป เพราะเราก็ กำลังจะ สร้างพระพุทธรูปอยู่ตรง ทางแยกที่จะขึ้น มาบนมณฑปนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณ ใน มณฑป อันนี้ก็อยู่ในวัดทุ่งลาดหญ้านะคะ เดี๋ยว เพื่อนๆดูตามเรามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ท้ายๆแล้วโยม
สำหรับ
มาร่วมบุญกันเป็นโอกาสช่วงท้ายๆแล้ว
วันนี้ก็ เป็นวันที่ 14 เมษายนพ.ศ.
มาร่วมบุญได้เลยมาเลย นะครับ
2568
เอาตอนนี้ใครศรัทธา
ก็ตรงกับวันสงกรานต์ของไทยเรานะคะ
กำลังศรัทธาล้นเหลือไอโยมจะสอถอดสร้อยถอดทองถอดแหวน
เราก็ได้มีการ หล่อ พระเทปูน
ถอดกำไลเพชรนะครับ
เราก็ได้ฝาก
อ้าว ที่รับนะ
ของเก่า
เดี๋ยวก็จะไว้ในองค์พระนั่นแหละครับ
ก็เป็น ตลับ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้
หรือกล่อง เครื่องแป้ง
นะครับมันเป็นธาตุกายสิทธิ์อยู่แล้ว
ให้หลวงพ่อ
นะโดยเฉพาะทองคำมันก็เป็นเรื่องของความบริสุทธิ์
ได้เอาไว้ ใส่บนยอดพระเกศ ที่กำลังจะหล่อพระนะคะ
นะทองคำก็เรื่องของความบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ก็ร่วมอนุโมทนากันได้เลยนะคะ
แล้วก็โยมอำนวยปฏิพัฒน์ก็นำพระธาตุมาถวายหลวงพ่อด้วย
งานนี้ เจ้าภาพใหญ่ก็คือ
ซึ่งหลวงพ่อก็ได้บรรจุลงมาในองค์พระแล้วเมื่อสักครู่นี้
ป้าตากับลุงชาญ ซึ่ง เราก็ได้ถือศีล
นี่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะ
กันอยู่ที่พุโพ
พวกเราทุกท่านนะครับ
ซึ่งก็เป็นสาขาเดียวกับ
บุญที่พวกเราได้ร่วมทำกันในวันนี้นั้น
วัดลาดหญ้านะคะ
นะครับก็ขอให้เป็นบาทฐานให้พวกเรานั้นมี ด้วยอานิสงส์ที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันหล่อพระ สร้างพระกับหลวงพ่อเสริฐในวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่พวกเราจะได้จารจดจารึกในจิตใจของพวกเราทุกๆคนกันเลยทีเดียวพ่อเสริฐนะครับจะได้นำไปบรรจุในองค์พระอีกทีหนึ่งนะครับ พวกเราทุกๆคนเตรียมสาธุกับหลวงพ่อพร้อมๆกันนะตอนนี้หลวงพ่อเสริฐกำลังจะเดินไปแล้ว นะพวกเราจะได้ร่วมกันอนุโมทนาแล้วก็สาธุกับหลวงพ่อ นะครับสาธุแบบสุดเสียงด้วยความตั้งใจ นะครับจากเจตนาในกุศลกรรมอันดีงามของพวกเราทุกๆคนด้วยนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง สายทานศรัทธาตอนนี้กำลังหลั่งไหล หลวงพ่อเองจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัว นะครับ เอาใส่ลงไปในพระเกศ นะครับตอนนี้บรรจุแล้วเอาสาธุพร้อมกันครับสาธุ สาธุเอาสา ธุตอนนี้ของมีค่าของมงคลทรัพย์สินเงินทองที่โยมหามาได้ด้วยความสุจริตนั้น ได้มอบถวายให้กับหลวงพ่อหลวงพ่อก็นำไปบรรจุในพระเกศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ยอดบนสุดขององค์พระนะครับเปรียบเสมือนเปลวเพลิงนะครับที่เอาไว้เผาผลาญปัญหากิเลสต่างๆเปรียบเสมือนพระปัญญาธิคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าเวลามีปัญหามาก็มีปัญญาในการแก้ไขปัญหามาปัญญาก็มีนะครับปัญหามาแต่ละทีเรามีสติดีๆนะครับเป็นกำลังเป็นฐานในการที่จะสู้นะครับกับปัญหาสิ่งเหล่านั้นที่พระองค์นั้นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับไม่มีสิ่งใดนะครับที่จะมากล้ำกลายนะครับสร้างเป็นปัญหาโดยเฉพาะกิเลสทั้งหลายนะครับวันนี้วัตถุมงคลนะครับทรัพย์สินอันมีค่าของโยมก็ได้บรรจุเอาไว้ในพระเกศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้อำนวยการ ในการสร้าง
<coughs> ช่วงนี้ก็ เตรียม กรวดน้ำรับพร
น้อมระลึก
ก่อนจะรับพรก็ได้ฟัง
พระธาตุเจดีย์
พระ
คือ
ท่าน
อยู่พระบรมสารีริกธาตุ
พูดประวัติ ของวัดทุ่งลาดหญ้าเรา
มณฑปพิธี เจดีย์เครื่องเทศอัฐบริขารเครื่องใช้ต่างๆ ใจน้อมน้อมด้วยศรัทธาภาษาทะคือศรัทธาและเลื่อมใส กายก็ประกอบด้วยอะไร การประนมมือไหว้ เป็นตัวแทนของดอกบัวตูม เพื่อในการที่จะน้อมนำมาซึ่งเป็นมงคลบุญกุศลให้เกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจของบุคคลทั้งหลาย ดังนั้นการสร้างพระประธานในครั้งนี้ เป็นเจดีย์10 เจดีย์ อาตมาเองก็เห็นว่า ทำให้เป็นมงคล ศาลาร้อยปีก็มีศาลาการเปรียญทุกศาลาทุกหลังหอสวดมนต์ แม้แต่มณฑปก็มีพระอันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน แล้วก็เป็นพระมีเกียรติ มีศักดิ์มีศรี เพราะเป็นพระที่เอาน้อมถวาย ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาล ลอยมาทางด้านนี้บ้าง แล้วก็ข้ามฝั่งไปทางฝั่งทางบ้านเขาอีก ตี 4 ตี 5ก็จะลอยกลับมาที่องค์พระ พยานบุคคลก็คือ เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มรณะ
ช่วงนี้ก็ รอ การกรวดน้ำ รับพรนะคะ อันนี้ก็คือ เราก็ได้กรวดน้ำรับพรสำหรับในการ หล่อพระในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านทุกๆคน ที่ได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อเสริฐ พระครูสิทธิกิจจานุวัตร ป้าตากับลุงชาญ ผู้เป็นประธานใหญ่ในการสร้างพระครั้งนี้ ขอสาธุและอนุโมทนากับทุกคนที่ได้ร่วมมือกันในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกคน และก็ให้เป็นปัจจัยแห่งการพ้นทุกข์กันทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในการหลังจากที่ หล่อพระเรียบร้อยแล้ว คนก็ทยอยกลับ เราก็ได้มีโอกาสขึ้นมาที่มณฑป หลวงพ่อลำไยอีกครั้งหนึ่ง ก็ เก็บภาพมาฝากกับเพื่อนๆนะคะ วัดลาดหญ้าเราก็เป็นวัดที่อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งก็ สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ก็สังกัดมหานิกาย ใครที่ เคยได้ยินชื่อเสียงของหลวงพ่อลำไยซึ่งเป็นพระเกจิ ก็เชิญเข้ามากราบไหว้ขอพรได้เลยนะคะ วันนี้เราก็คงจะเก็บภาพเอาไว้สำหรับแค่นี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอสวัสดีกันนะคะจากสาธุ Channel สวัสดีค่ะ